โอ้ยหมูแหลกแหกมันของมื้อนี้จ้ะพุ่นน่ะ ขึ้นมาก็มาตำมาเลยเมื่อวานคือบ่เห็นละจ้าง
เมื่อวานย่างบ่ถึง
เอ้ย คักแฮงเด้อจ้ะ
เฮ็ดหน้าแหล่สี หลังเหลืองๆเลยเนาะ
เขียวอ่อน
ออกเขียวอ่อนครับ
แต่ว่าเอาได้เบิดเลย
ดอกงามเลยเนาะ เป็นได้จุ่มๆ เป็นได้ดอกนี่เสือฝน
งาม นี่
งามคักเนาะ
จ้ะ โอ้ยสีมันจ้ะ อืม
แกงหวานบ่ก็เจ้าว่า
หวานแล้วแล้ว
คันดอกแนวนี้
นะ อืมดอกนี้แห้งฉ่ำ แห้งงาม สวัสดีจ้าสวัสดีวันที่สิบเก้ากันยายนหกแปดจ้ะวันนี้ก็พาพี่พาน้องเขาไปนะจ๊ะแต่ว่าสะฝนลืมเปิดคลิปกะอาการกะบ่สำบายแน่นะจ๊ะ วันนี้เฮากับเขาป่าสองไม้นะจ๊ะไปลุ้นไปชมกันเลยจ้าว่าสิโศกสิมันส่ำใดจ้ะไปกันเลยจ้า โอ้ยหมูแหลกแหกมันของมื้อนี้จ้ะพุ่นน่ะ ขึ้นมาก็มาตำมาเลยเมื่อวานคือบ่เห็นละจ้าง
เมื่อวานย่างบ่ถึง
เอ้ย คักแฮงเด้อจ้ะ
เฮ็ดหน้าแหล่สี หลังเหลืองๆเลยเนาะ
เขียวอ่อน
ออกเขียวอ่อนครับ
แต่ว่าเอาได้เบิดเลย
ดอกเป็นแข็งครับฝนบ่ค่อยถือเนาะ
นี่
แต่ว่าทั้งสนพี่แดดแห้งเนาะสฝนเนาะ
จ้ะ
เป็นพระลานน้ำหิน
โอ้สีเขียวอีกแล้ว
ย่างไปสิข้อยว่าสิพ้ออีกเด้อเฒ่า ลักษณะแนวนี้นะ
โอ้ยางบ่ทั่วเนาะ
แม่นเพิ่นอยู่ในซอกหลอกหินครับพี่ คือผมได้ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมบางทีครับ
มองไม่เคยเห็นได้เกิดก็เกิด เลย ดงเห็ดอีกเลย
คักแน่แฮงเนาะเฮ็ดปีนี้
จ้ะ
ฝุ่น ในหูฝุ่นข้าขาวๆดู
นี่อยู่บ่
อืม
จุ่มซะนะ
<laughs> บ่ต้องเว้าถึงเรื่องความแซ่บนี่ครับบ่มีการหื้นเลยล่ะ คันมันแห้งแน่นเนาะสฝนเนาะ แม่นครับมันบ่ถูกฝนบู๊ย ดอกเห็ดบัด
ดอกเห็ด
ดอกที่อันนี้ให้เป็นเป็นเสือต่อไปเด้อครับ กรอบแห้งบ่
จ้ะ นี่ข้างหิน เทิงเลย
ใช่แล้ว
นี่บ่ได้นี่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 
<laughs> ใช่แล้ว โอ้ยเฮ็ดทานก็เป็นโกบๆอยู่บัดนี้ เอาเฮ็ดหยังแหน่ล่ะเฒ่าเอ้ย
โอ้ อ๋อ เนาะ อืม
เอาเอาเอา
บ่
บ่
บ่ได้บ่เนาะ นี่บ่ได้ พี่
ดอกงามเลยเนาะ เป็นโพดินเลยครับคุณ
กำลังดีขึ้นมาเลยนะ
อืม โอ้จุ่มนี่งามไหมครับ อยู่ไกลกับเสาฝนเด้อครับเดี๋ยวเก็บไปให้เสาฝนปาดขาเนาะครับเนาะ สองดอกงามๆครับผม ดอกงามเนาะ
จ้ะดอก
เป็นไดดอกนี่เสาฝน
งาม
เป็นไดจุ่มๆนี่
เลย
กำลังผุขี้ดินเลยบ่
ดันขึ้นมาเลย เลย
งามคักเนาะ
จ้ะ ถอยอีกแล้วจ้ะ
เอายิงไหม อีกหนึ่งดอก ดอกนี่ได้ไปจะได้
อยากงามเลย
โอ้ยทอง แต่แกงแสบแห่งเนาะสีสันนี่
จ้ะ
อืมบาด
หมูใหญ่หมูใหญ่อีกแล้ววันนี้
เอาเข้าได้ไป ได้ปะ
แข็งดีอะ โอ้
งาสลักตกหมกที่มีเลย
เห็ดแล้วเนาะ
อืม งามเนาะ
บ่ได้
เห็นนำมาเนาะ
เลยคักเลย เนี่ย
สวยงามครับผม เจอกันละเสา
แดงหนาเนาะ
แม่นครับ ทั้งหน้า
บ่
ฮะ
บ่ ตัวลงที่สาม
แห้งแห้ง
แห้งแห้ง สี อืม สองดอก
เพิ่นครับ นำบรรยากาศวิวทุ่งภูมาฝากอีกแล้วเด้อครับผม มาซ้ายครับมื้อนี้ ใส่ลาสฝน เท้าฝุ่น บางช็อตบางตอนบางดอกก็บ่ได้ถ่ายเด้อครับผมให้สฝนเก็บเลยเนาะสฝนเนาะ พี่ครับพอแล้วครับผมมามา เก็บให้พี่น้องเฮาเบิ่งนี่ อู้ยสวยๆงามๆครับผมมาไปเบิ่งกันไกลๆครับ เป็นอีกมื้อหนึงเนาะ พามาเบิ่งเห็ดน้ำพะลานงามๆครับผม แนมไกลๆนี่ นึกว่าแต่บ่แม่นเห็ดเด้อเฒ่า
มันสิเห็นเหียเนาะ
แม่นนี่ครับ งามพอเจ้าวะ
งามงาม
สดใสแฮงเนาะ
จ้ะ พี่น้องเห็นมันบ่
ถ้ามาสายนี่เก็บเห็ดน้ำพะลานเนี่ย ค่อนข้างสิอยากเมื่อยแน่เด้อครับเพราะว่าฮ้อนแดดเนาะซะฝนเนาะ
จ้ะ
ครับ แต่ว่าเห็ดน่ะงามอีหลีเนาะ จูมเลยครับดอกนี้ให้ซะฝนปาดขาเด้อครับ ปาดดอกนี้ สุดยอดครับผม
ตรงติดมีดอยู่เลย โอ้ยเนาะ
นี่ดอกแข็งๆบ่
จ้ะ งามคักเด้อจ้ะ พี่ น้ำหินเลยนะ
นี่ล่ะเห็ดพะลาน ตั้งแหล่ ชมพูม่วง แม่นบ่
อมชมพู อ่ ถัดไปเป็นห้องไหลดุงเนาะ
คือจะได้ล่ะไปแต่เอาได้บ่ล่ะ ลังแลดงครับเจ้าเพิ่นว่า
โอ้โหเบิ่งตัวคน
ใช่
พี่น้องเบิ่งตัวเลย
โอ้ยครับผม ใบใหม่เป็นเพิ่งๆเลยครับอ่ะ เบิ่งน้ำกันเลยครับอันนี้
อืมมาดูน้ำสาฝนอีกจ้ะ พออีกแล้ว
เป็นอีกมือหนึ่งเด้อครับ ตามหาพอแล้วเนาะ
มันสิได้คัดอันนี้เนาะ
แม่นครับ ตามกาลเวลาเด้อครับ เพิ่นเริ่มโรยราแล้วเนาะ
จ้า
นี่ครับ ของมัน เป็นยังไง เอาออกคักๆเบิ่ง คือออก
อืมตายแล้ว
เป็นยังไง
อืม
เห็ด แบบนี้เขาว่าโพดโพบ่
ปวดหู
ออกจุ่มใหญ่เนาะ
โอ้ยค่ะ เมื่อวานนี้หมู่เดียวเต็มตาเนาะ
แม่น อาศัยยางโดนเติบเด้อครับจังพอเนาะ แต่ว่าก็พอมาเรื่อยๆครับแต่ว่าเอาบ่ได้เนาะสะฝนก็เลยบ่ได้ถ่ายเด้อครับผม
ออกไปเบิดจ้ะออกทั่วเบิด ว่าเขาก็ขึ้นมาสาเน่นะ
แม่นครับ
ที่
ใช่ล่ะ เออจังซั่นได้ไหม งามเนาะ โอ้ยบาดนี้
ดอกเนาะสาฝนเนาะ
มาเลือกเฮ็ดมาเบิ่งซอยสะฝนเด้อครับผม ขอบพระคุณเด้อครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ทุกๆคอมเมนต์ครับทุกการรับชมครับบ่ว่าสิรับชมอยู่หม้องใดเนาะสะฝนเนาะ
จ้ะ
ทั้งที่ผู้รับชมเก่าและผู้รับชมเข้ามาใหม่ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม ครับ
โอ้
สุดยอดครับผม เป็นเงาเป็นกอบ่บัดนี้
อืมขาง่าย
ปูนครับเงาหนึ่งก็เกือบสิบดอกเนาะสะฝนเนาะ
ๆจ้ะ
แต่ว่าได้คัดเอาครับผม ครับยับมาอีกบ่ไกล เกิดนำกันเลยเนาะสะฝนเนาะ
จ้ะ
ในบริเวณอ้อมๆกันเลยครับ เป็นความงามอีกแบบหนึ่งเนาะ
แม่น พี่พี่
หลากหลาย สีสันหลากหลายเห็ดครับ นี่ครับ
โอ้ยสีมันจ้ะ อ่าจ้ะสาฝนลงมาปลารางแล้วเด้อจ้ะ พอฝนตกก็ทั้งพูดเนาะเปียกเลยเปลี่ยนเสียทำไมจ้ะ อืม ขายใส่น้อขายเนาะ ก่อใหญ่จ้ะ อืม
แกงหวานบ่ก็เจ้าว่า
หวานแล้วแล้ว
คันดอกแนวนี้
นะ
นี่ครับ วันนี้ก็สภาพอากาศฟ้าฝนบ่ค่อยเป็นใจปานใดนะสฝนเนาะ แม่นทั้งผู้ก็ตกครับเลยลงมาปลาลางเด้อครับผม ตามหลุนตามเบิ่งน้ำกันครับหลังจากอยู่ทั้งผู้แล้วมาปลาลางสิโศกหมานซำใดเนาะสฝนเนาะ
ฟังผู้คนยานซักฝนบ่ไหวจะเป็นไข้
อาการบ่ค่อยดีครับผม บ่ฮู้ว่า <laughs> สิได้ อันเศร้ามื้อใดเนาะสฝนเนาะ <laughs> เป็นมา สองสาม มื้อแล้วครับผม
เป็นโดนแห้งหรอก
ครับผมมาก็ลุ้นเบิ่งความโศกความหมานนำกันครับว่ามันสิโศกหมานส่ำใดเด้อครับผม
อืมเดี๋ยวนี้แห้งฉ่ำ แห้งงาม โอ้ยสี สีดอกนึง ตามสีแดงๆช่วง ลงมาจากภู ไว้จนได้เฝ้า พอได้เก็บอยู่จ้ะ ของเสียเสียกินเกือบเบิดจ้ะ อันนี้ สองเลยจ้ะ
ครับสภาพอากาศก็สิฝนสิตกอีกแล้วเนาะสฝนเนาะ <laughs> สิได้เก็บเห็ดให้พี่น้องได้ รับชมอีกดนบันไดเด้อครับผมสำหรับปลาลางบ้านหนองเม็กครับ เป็นเห็ดกอครับเห็ดรวมๆเนาะสฝนเนาะ ก็พอได้เก็บครับแต่ว่าก็ย่างโดนเติบครับห่างๆครับหม่องละดอกสองดอกเด้อครับผม อ่ะ เบิ่งตามเบิ่งความโศกความหมานนำกันอีกครับผมว่าสิโศกหมานส่ำใดเนาะ แต่ว่าถ้าฝนตกเฮาก็สิได้โง่อวยขึ้นเมื่อเนาะสฝนเนาะ ครับผม
หลังจากฝนตกลงมาอีกรอบหนึ่งจ้ะ บ่ยอมแพ้จ้ะพี่น้องลุยต่ออีกพี่ หวานแห้งว่าถือกินจน เกือบเบิด มีสอง จุ่มเมื่อ คือแฝดอารมณ์สักคนนะ โอ้ย งาม อืมดอกใหญ่จ้ะ ดอกงามนี่จ้ะคุณน่ะ จุ่มพอดีพอดีแกงมันหวาน กอใหญ่ กอใหญ่ จ้าสะเฟิงขอโทษขออภัยเด้อจ้ามื้อนี้ลืมปิดคลิปสรุปยอดเห็ดจ้ะพี่น้องเพราะว่าก็หลายช็อตหลายตอนหลายเนาะจ้ะขึ้นภูแน่ลงมาหาปลาลางแน่เพราะว่าฝนตกสะเฟิงก็บ่สบายแน่จ้ะ แล้วก็น้องก็โทรมาว่าสิพาไปเก็บเห็ดปวกเนาะจ้ะแต่ว่าสิเดินทางไกลอยู่ก็ท่าลุ้นท่าชมกันว่าสิโชคสิหมานสิพ้อเห็ดปวกคือเขาบ่สะเฟิงก็ฟ้าวแน่เนาะจ้ะ ไปจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่าโชคว่าหมานอยู่เด้อจ้ะสะเฟิงก็ได้เต็มตาอยู่จ้ะ สาวฝนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ทุกกำลังใจที่ให้มาเนาะจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้สาวฝนก็จบคลิปเพียงส่ำนี้ละจ้าสวัสดีจ้า